อันสี่ตัว
สี่ตัวโดยตรงครับ
อ๋อ สี่ตัว
แล้วให้เขาเจ้าไปพิจารณาเอา
อ๋อ เลขเด่นน่ะบ่
ครับ
มันจังใด
บ่แม่นเด่น บ่แม่นเด่น เลขจัดชุดให้ที่ตัดออกมานี่ละ
ค่ะ
คันเขาเจ้าบ่ถืกใจ เขาเจ้าตัดออกไหม
จับคู่เอา คันบ่
ให้จับคู่ ถืกใจ คู่เอา คันบ่ถืกใจครับ
ค่ะ เป็นตาได้อันสังสรรค์ปีใหม่บ่พ่อ
ห่วย มันก็สิบ่ได้อยู่บ่
ไก่ผู้ละ 10 ตัวอยู่ติเนาะ
คิดว่า
เป็นตาได้สังสรรค์ปีใหม่บ่ เป็นตาได้แปะซะบ่
ได้ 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 คักอยู่ ได้คักอยู่ดอก
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะพ่อมื้อนี้
เต็มร้อยคือเก่าเด้อ
เต็มร้อย ขี่หยังเนาะข้ามโขง
มาย่างฟ้อนไปคือเก่านะ
โอ้ย ฟ้อนพร้อมบาดนี้จ้าพี่น้อง
ฟ้อนพร้อมรำพร้อมไปซั่นละ
ทั้งฟ้อนทั้งรำไปเลย
ข้ามสะพานไทยลาว <laughs> คันขี่ป้าย โอ้ คันขี่เครื่องบินไป มันก็ป้ายมันก็ตกน้ำซะ
โอ้ เดินทางเอา ย่างเอาปลอดภัย
ครับ ปลอดภัย คันเดินทางเอายามใดปลอดภัยยามนั้น
ค่ะ ฟ้อนพร้อม
บาดนี้ก็สิพาไปโกโก้คือเก่าเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเลขสี่โต จัดไว้แถวหนึ่ง
ค่ะ เลขสี่โต
0694
0694
ครับ
นี่บ่พ่อจังซี่ติ
ครับ
อ๋อ
ขีดคั่นไว้บัดนี้
ขีดละไว้จังซี่แม่นบ่ มี 0 มี 6 มี 9 มี 4
ครับ
เลขวิน
เลขวิน
เลขวิน เลขในชุดของมัน
ค่ะ
สามตัวบัดนี้ครับ
จ้า
969
969
แล้วก็ 960
960
มี 2 เม็ดครับ
ค่ะ
เลขสามตัวมี 2 เม็ด จับคู่ให้ก็ 96
96
90
90
69
69
60
60
64
64
94
94
จบ
จบ
<laughs> วิ่ง 6 กับ 9 วิ่ง 6 รอง 9
ค่ะ เด่น 6 รอง 9 บ่พ่อ
ครับหกเป็นตัวเก่ง
โอ้ คุณพ่อมาเก้า
หกเป็นตัวเก่ง
มาหก เข้าหลักแล้วบาดนี้คือสิมานำกันอูดๆแท้เนาะ
มานำกันอุ่นหลุดเลย
เอาคันแตกก็แตกนำกันละมื้อนี้
แต่ว่าเก้านี่ โอ้เก้านี่บ่หนีอีหลีเด้อเก้านี่
<coughs>
เข้าวันนี้
อืม
บ่หนีคันบ่บังเอิญน่ะบ่หนีแท้ๆเก้า
ครับ
เด่นหกแม่นบ่ว่า
เออตัวเด่นเด่นหกเราไป
พอหาตัวเน้นให้แน่บาทนี่
เน้นก็เน้นอัน96กับ60
96กับ60
ครับ
สามตัวเด้บาทนี่พ่อ
สามตัวก็960
960ตัวนี้เนาะแม่นบ่พอ
ครับ
มั่นใจเต็มร้อย มื้อนี้อีพ่อผ้าทั้งฟ้อนทั้งล่ำขำโขงเลย มีฝันบ่พอ
นี่
โอ้ฝันพร้อมฝันเมื่อคืนนี่ติ
มันขึ้น
ฝันว่าจังไหนล่ะพ่อ
ผมไม่ได้จับกบ
เออ
อืม
กบมันโดดมาไม่ไปลงน้ำไปลงที่ตมเอาหัวทุบลงตมมาท่านขาสี่เป็นฟาดสองขา <laughs> ครับเอา
กบน่ะ
เก้า
หัวมุดลงตมแต่ว่าบ่หมุน
ออก 92 ซะเนาะ
แต่ว่าบ่หมุนบาดนี้ฟาดไปโตแล่นขลาดไปกำเอา
ออก92อีกซะเนาะพี่น้อง FC เอ้ย
จะว่า 92มาอีกเด้อล่ะ
อืม
บ่เอา
เป็นหยังก็บอกพอ
ตก
ออกดูบ่
มันตัวเก่า ออกดู
มันตัวเก่ามันออกดูบ่เอา
อืม
เออ ฝันสำคัญเถอะเอาคันแม่นตี กบสิตีตัวใดละพอตีความฝัน
กบเนี่ยมันก็เป็นหก
เอาบ่
ครับกำนี่เป็นเก้า
อืม
โอ้
69
ก็เลยเป็น69
เก้ากับสี่นะเพราะอันหกกับสี่นะกบ
ค่ะ
แต่ว่าหัวมันยัดลงตมมันบ่เห็นหัวมันก็เลยเอา เป็นศูนย์ไปนำ
อืม มัน หัวมันหมดตุ่มเด้ติ
หัวมันอยู่ในตม ยังแต่เครื่องโตมันนี่แหมขาที่ขาแค่
อืม
ขลาดไปกับเมา
เอาให้คุณพ่อ
ใส่พอขามันสีฟ้าแบบใดก่อน
คนก็ ซี่ขึ้นแบบเนี่ย ขามันซี่ขึ้นแบบนี้แต่ว่า
อืม
ห้วย
โต หัวมันอยู่ในตม
ซี่ขึ้นจังสิ
เออ
นิ้วมือกบมีจักนิ้วล่ะพ่อ
4 นิ้ว
บ่
<laughs>
แม่นแล้วสั่น94 94 64
เอาตัวเลขไป
เอ้าตัวเลขบาดนี่พ่อเบิ่งดู เบิ่งซะก่อนตรวจเบิ่งก่อนมีตกบ่ จบบ่
0694 969 960 96 90 69 60 64 94 วิ่ง6เด่น6รอง9
จ้า
ครับถูก
ถูกต้อง
อ่ะโชว์เลยพ่อ
อ่ะ บาทนี้จ้าพี่น้องแคปหน้าจอ
เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งไกลทั้งไกล ทุกผู้ทุกคน
เอาจับนิ่งๆรถพ่อเดี๋ยวกล้องสิแพทย์หาดอกจับนิ่งๆรถพ่อเอาอยู่หันละ เอาพี่น้อง FC นะครับคุณพ่อขจรฝันดีฝันเด็ดพร้อมนี่เมื่อนี่
จับชุด
บ่เก้ากับหกบ่หกกับเก้าแล้วว่าซั่นเมื่อนี้
บ่เก้ากับหกบ่หกกับเก้าแต่ว่าเน้นหกละหลาย
เน้นหกหลาย
อืม
ครับ
มาแท้แน่นอน
เด่นหก
พี่น้องเอ้ยบาทนี่ มาในการอวดหลวดหลายอาจารย์แล้วเด้อมาหกมาเก้านี่
อ่า
ตัวเน้นเด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้เลขจับชุดสี่ตัวก็มี0 6 9 4ชุดสามตัวก็มี960เป็นตัวเน้นเด้อ
ครับ
แล้วก็969เป็นตัวรองครับ
ครับ
จับชุด เน้นให้ก็96กับ90เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นคือเก่า
ครับ
96กับ 9กับ 60
เอา 96กับ 60 ขอโทษขอโทษ96กับ 60จังสี่สูมือ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
<laughs>
ต้องหัดไข่มาเนี่ย
เอากัน90ก็ถือคือเก่าล่ะพ่อ
เนาะมันกลับหัวสิเนาะ
จ้า
วันที่27เดือน
ครับ
แน่มกรา
ธันวา
วันศุก
อีกแล้วค่อยน่ะ
ร์ที่27ธันวาคมครับ
โอ้ยอีพ่อบ่พ่อสอนหนูผิด
เอาขาพ่อสอไม้เบิ่งดูแล้วมานี่27มกรา67พะนะโอ้ย
โอ้บ่แม่น <laughs>
เอามาขา
ทอข้อท่านว่าอีพ่อหนูเขียนมกรา
ก็ให้ดอกวันที่ถืออยู่
โอ้ย วันที่
จนเขาเจ้าคอมเมนต์มาบอกว่าวันไหนวันที่ไหนเดือนไหนกันแน่ว่าซั่น
โอ้ยพี่น้องขอโทษขออภัย
ใส่ท่อเข้าไปนั่นน่ะ มันก็เท่านั้นหนึ่งตัวนั่นโอเคบาดเนี่ยมาโชว์ไหม
ครับ
ค่อย68กับ67กับอัน เดือนนี่ล่ะ
ครับ
สิผิด อยู่พอปานนั้น
ครับถึงที่ผิดตัวหนังสือก็อยู่กับผู้เว้าผิดดอกเด้อถือก็ผิดก็ได้
จ้าฟังเอาค่ะ
ครับ วันที่วันพุธวันเอ้าอีกแล้ววันศุกร์ที่27
วันศุกร์ ธันวาคม
ธันวาคมมันปี67นะครับเด้อ สำหรับเลขพ่อขจรครับ จับชุดให้ก็มันตรงมาล่ะ
ตรงอยู่ครับตรงอยู่
คันบ่ตรงก็บอกเด้อ
ค่ะ
จับชุดให้ชุดที่โตก็มี0มี6มี9มี4ครับ แล้วก็ชุด3ตัว จับเป็นตัวเน้นก็960 969เป็นตัวร่อง ชุดสองตัวก็มี 96 60 เป็นตัวเน้นนะครับเด้อ
ครับ
90 96 เป็นตัวรอง 69 เป็นตัวรองคือเก่า
ครับผม
แต่ว่าจับคู่ให้ซื้อหมดทุกตัว
ส่วน 96 69 มันเป็นเลขกลับกันตัวนี้เนาะ
ครับ 96 69 มันเป็นเลขพ่อกลับให้แล้วต่างหาก <laughs> ซุมอื่นให้กลับเอา
ซุมอื่นให้กลับเอา ตัวนี้ตัวสำคัญเด้นี่เนาะ
เพราะว่าบ่ให้หลายเด้มื้อนี้ให้ 6 เม็ดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
จัดให้ 6 เม็ดหนึ่ง มันประกอบกับความฝันคือว่า
ที่จริง มันสิเข้า ห้านั่นล่ะพ่อ ห้าละมันมากลับ 96
เป็นห้าชุดละติ
จ้า บัดนี้ถ้ากลับซุมนั่นนำนั่นก็สิเป็น 10 คู่
ถึงอยู่บ่